bên cạnh này mọi người này. người mọi hiền đó, à, mọi người mọi bên này, người mọi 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 มาทองหากเก็บหากสาวไปเดอ้อแม่นจะบอกของแท้จะบอกหูจักจะบอกของแท่เลยแบบนี้แหละคงแม่กันนะแท้เนาะเชียดินนาหาก,กับแบบนี้แหละบนแปลงหงเฮียนบ่างมือหนี่ไข่ขึ้นแล,ล้วก็มาไข่แล้วก็มานมาต้นเทียงหากสาวไดีใจยยดนะีเด้อเนาะ เห็นโมนี่สบายดีป่าลุงไปมลูกอันยิ้มแถวออกเลยได้ไหมบายดีเด้อแถวออกเลยได้ไบายดี้ายดีเด้อกำลังเดินทางเด้อทุกคนกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปสู่บ้านหมู่บ้านดงพุ่งนะหมู่บ้านดงพุ่งเป็นบ้านของ น้องกุง้งน้องก้อยนั่นเองพี่น้องเลยเนาะอ่าโมเมนน้องกุง้งน้องแกม้มลูกสาวบัวได้พี่น้องเป็นน้องกุง้งน้องก้อยมันดงพุงอ่าลูกกํมพาได้พี่น้องเลยเนาะกำลังขับรถเดินทางไปกับลูกกัมเมอรอนี่โมนี่นม่กับไง แถวกระปงเลยได้ถนนคนทางกะยังคือเก่าพี่น้องเลยยังคือเก่าปกติคือเก่าทำเปินกองหน้ามาก่อนจับจับทักทายสบายดีเด้อทุกคนเด้ออิจทุกท่านพี่นองง้องเห็นเนาะ ชหมองชุบอดเดอ้อบอดอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วกะ็อยู่ต่างประเทศนอกก็ยินดีตอนหักพี่น้องไอน้นาะพอ่พอพอกันกับตุสิตปั่นสุกเดอ้อพี่นอ้องการเดินทางมาในมือนี้มาหมู่บ้านดงพุงมีสอสองเหตุผลเดอ้อพี่น้องเดอ้อหนึ่งห่าง วัน <G ül> นี้จะเป็นยังลูกจ <G ül> ากได้กล้องนะ <G ül> บอกเวลาจากได้กล้องบ่ลูกฮะนั่นงสมัยพรน้องสมัยพรแจ็กได้กล้องบอ่กพอชนเพชรได้ตั้งให้สมัยพรปู่เพิ่นอยู่เมกาเพิ่นได้ตั้งใหนะ้พี่น้องเอ้าเอโอ,อ้ยหนทางกันเลยหนทางกันเลยพี่น้องเลยเนาะ เมีสองเหตุผลทุกคนไอ้ทีว่ว่ามุ่งหนามาหาน้องกุ้งน้องก้อยเมื่อกี้ก็คือว่าหนึ่งเรียนสีอาไใบตะดินขอบทองมาหม่อมให้จุมเพ่นเนาะสองเมนเสียเงินค่าหงำมมุงเฮียนนอะไรกับคารถจ้างรถไปองเฮียนบอกรื่องว่าพิอันแอนนาใดคือว่ามีรถเฟฟ้าอยู่เนาะเรือ่องจังใด ก็แลยแต่เพิ่อนเนาะเพราะว่าไอหักของตุสิษย์อยู่ฝั่งไทยผู้ที่เพ่นฝากเงินมาตลอดตลอดอ<ใ>นั่นแหละเพิ่นก็บรปดป้าดีทิพย์เนาะแต่มีช่วงที่พักองค์เฮียนเนาะสามเดือนไอเพิ่นก็บร่ได้ฝากมาเนาะเพราะว่าตุสิตย์บอกเพิ่นว่ามันมันพักองค์เฮียนแล้วแลน้องกับบดีน้องเพิ่นกับบดิมีการเฮียนเพิ่มเฮียนอย่างก็เลยไอเพิ่<ใ>นก็เลยหยุดฝากมาสก่อนเนาะตุสิธก์แนะน้ำไอเพิ<ใ>นพ่<ใ>นแล้วก็ จนกว่าเพื่อนจะเข้างเฮียนอีกตัวสิววานี่แหละพอดีเพิ่นนข้าองเฮียนอีกแล้วเพิ่อเข้างเฮียนแล้วแต่ตัวสิก็เลยยันบอกอ้เพื่อนไอ้เพิ่นก็ฝากมาให้จำนวนถือว่าหลายอยู่พี่นอ้อง่อ้ายเพื่อนกะบออยากให้เปิดเผยเนนะาะบอกอยากให้ออกชื่อเสียงเลียงนามได้ทุกคนโู้เพื่อนตัวสิดนังบ่เคยเห็นเ,<อ>เสียง <laughs> เสียงไอ้เพื่อนนี้ตัวสิกะบอดบอกได้ยิน แี่กับมือผูกแขนโมนี่นี่ก็ให้เพิ่นกับชอยได้อา่าซอยซอยเพิ่นก็ฝากเงินมาให้เอฟซีใช่ป่ะโมนีม่คือว่านางคลาสสิกเลยมีเนาะเรามีคลาสสิกคลาสสิกอันเพราะของเด็กน้อยนางรถนี่ใส่ในรถแม่งโลกหล่ะเป็นแม่งลูก,ลลกปเป็นแม่งแม่งจากอีเมอยากนอนบอ่ ใช่ลูกใช่ใช่แล้วลายกินจุกกินจุกหมดนล้อดเลยกช่ไหลูกเดี๋ยวสีมอบไม่ตะดินนะเพิ่นเลยเมื่อนี้นตะดินขอบทองมีของน้องน้องหล่าหวยย่าง่ะเนาะเรือหน่อยกีฬาอะไรพี่น้องแล้วก็ ของน้องกุ้งน้องก้อยอยู่บ้านโพนสิมมาแหละบู่บ้านโพนสิมนะถือว่าได้ขอบทองเลยแล้วแต่น้องเพิ่นสีเก็บว้เนาะหอดจากเดือนจากปีหอดอ่าแต่เป็นมีเงินเพิ่น,เง,นเงินมีค้ำกะจากประเทือนในชาวนอยู่พุน่นกะแต่เนาะก็ไ้เป็นมูลมั้งเนาะที่พี่ออดซื้อให้พี่นองเางไพอหัดอยู่เมกาเนาะซื้อให้ Này cả à, họt lại thế nè, muốn bạn đồng phung nè đâu con hàn lại khuôn à เจ็บซี่ไิตั้งคำถามว่าเอ้าใช่ว่ายาเลยคือยังมาพันหม,ม,ม,มอมเงินหมอมยังกลยคือแบบนี้เนาะทุกคนก็นคือว่าคือตัวชิดว่าถ้าผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นใส่เวียดเนาะหรือว่าเพิ่นยังเสือผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่นผู้เพิ่นเสือมันด้วยเพิ่นยังอยากเพิ่นใส่เวียดด้ว่าเพิ่นอยากให้ไปหันไปนี้ตัตวสิดก็ยังไปเพิ่นคือเก่าอะไรไี่เนาะเนาะแต่ว่าอ้ายเพิ่นนี้ มาหนัประมาณได้อยู่ประมาณทิศหนึ่งแล้วสิกับไปบ้านนี่แหละแต่วัตถุสิตธปัดงากเวียกคือคนห่วากเวียกหลายหลายเลยงากเวียกหลาย,ลาย,ลยาากเ็ยกลยเลยมือนี้คือว่าถือโอกาสเนาออกมาเวียกอยู่เซโนอะไรก,กม็มามาเลยซะเนาะมาเลยแต่มารุ่นว่าเจ้าบุญจะอยู่เฮือนอยู่บ,บ่อไดเอ้เพราะว่าโทรหาเพื่อนกับเพื่อนบ่หับชับ

ควรชิชนลดฮานดินี่แต่ชิจอดรถไปอยู่โฮมถ่าเนาะอันห <c oughs> นึ่วันนี้ถ่าอยู่รถถ่าเด้ <c oughs> อเอาวันในบตอง <c oughs> กับเงินบ้างจะไม่พอมาอย่างแบบหนึ่งเนาะว <c oughs> ันนี้เนาะ ก่อนเลยเลยอยู่เนาะสิบดูเนาะข้างกันนี้แหละเโอ้แดดขนาดเลยเตรียมเรียบร้อยเดี๋ยวเอาเงินให้ทุกคนบิ่งก่อนไล่เติบน้อง๋ยวสีเอามอบให้มอบให้น้องกุ้งน้นองก้อ,อ,อย อ่ะเดกกอันนี้แมนใบตะดดินเนาะกีนะนี่ว่าจะเอารถเขายุนตัดค่าคู่ยบไปนะเห็นคู่ยมันสีถูรถเขาว่าน่าเฮ้ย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  จะให้นมันมาถู่รถนะโอ้แดดขนาดเลยแดดแดดแดดทุกคนเลยจับกล่องมานี่ครับเฮือนจะเป็นใกล้สิแล้วเลยเลยนี่คือว่าเป็นเป็ดขายงัวเห็ดเลยนี่ ชื่อแล้วเลยดีใจน้ำพ่นเนาะอ่าเพิยงกัดแดดสบายดีเพช็ดยังเอือเข็ลงลรงตาเครื่องขอเวลาเน้นนนึง อยู่เวียนกับไผ่ด้เนาะสบายดียอยู่เวียนกับไผ่กบแม่ตู้ร้านเลยกะเหนื่อยเหนื่อยยืเทิงเทิงเดี๋ยวพักกันยู่เทิงใช้มไม่เท่าเด้ใะอยูนั่นแหละเี๋ชวชนไม้เทามานังนีในบัรนี่นะี่านีบมันบอดมันห,หนอเอาไปลองแล้ สองสีน้ำตาลโอ้หือเห็นห้องน้ำเพิ่นกระแปลงอะไรพี่น,ออน้อนงฉักระบาดนี่ห้องน้ำเพิ่นกระแปลงเลยอ่าฉากอะไรบาดนี้มีประตูอประตูอีกอ่าเด็กแต่การยังโบนเนี่ยเป็นได้ดอกเพชรเจ้าเพิ่นกับโทรก็ได้สบายดีไง ตัวหนาโทรศัพท์ตัวหนามันหลิดบ่ได้ลเลยมีแต่ตัว,ตวไม่บ่บปันโดยอนั่งก่อนไงน,นั่งนี่บ่ย่างสบายเลยโอ้โยใจเลยเจบ็บแอวอยู่บ่ง่วงโค้มเพิ่นอีก<ข>อแล้วอีะแกโค้มอีกแล้วบ้านมือซื่<พ>อนี่านั่งลงนั่งบนขามมาแบบบ่ให้ชุ่มให้เสียงเลยเนาะ <c oughs> นี่ียกได้นี่อยากมาหาเนี่ยอยากไปสิมาได้ไหม สบายดีบ่เอ้ยเป็นใดๆอยู่ใดๆอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่โดยโดยแงงในช่องนี่มูจักอยู่บ่ลูกกับบ่สบายปานไงนี่แหละมูจักอยู่ว่าช่องนี่ช่องนี่บ่ที่นี่แงงอยู่นี่แล้วก็ใบจัดินเอออยู่และวเอาใบตัดินขอบทองเอาเปิดมึงด้วยนะท้าวเออออกแล้วเนาะ บอเงยมึงดูเงยให้พนงเงยมึงดูเรับทอมหักกใจมันามาสาวเด้อยแม่นจะบอกของแท่จะบอกหูจักจะบอกของแท้แหล,ละแบบนี้แหละคงแม่กันละแท้เนาะ,ะเชีอะตินน,หนาหักกับแบบนี้แหละบนแปลงเฮียนบ่มือน,นี่ไข่ขึ้นแล้วกม็มาไข่แล้วก็มานา้ำม,มาต้นเที่ยง สาไว้ดีใจอยู่ดอกเนาะอ่าจะเห็นนราได้ไปคู่มือขี่รถนี่แหละร,รถไฟฟ้าบ่รถจักรรถแไฟฟ้านี่รถเพ่เลยได้รถไฟฟ้าขี่บ่ได้รถทับส่งอยู่บ้านคนบ่ได้แก่นะัะเฮียนองเชนหาต <ะ S 2> อ่อ <ตะ S 2> <10. S 1> เดือนบ้านนี้รถนั่นมันบ่แก่คนบ่ร้ายารถจักรใช้ไปรถจักร เออมีรถจักรหรือบ่รถจักรโมหะไรอันนี้รถช่างมาเห็ดเฮือนอือนก็ออกมาห้องนั่นเพราะจะให้เพิ่นอยู่อ่าๆยู่แล้วบ่ได้อยู่แล้วบ่ลงมาอยู่แล้วยังบ่แล้วทีแรกบนี่แหละเพิผลก็ห้องนั่นเออๆเอาอันนี้เาเงินมาให้พ่อมเด้อเป็นไข่นั่นลงเมื่อเลย ตัวเองว่าผมป้ายกรยชาลุงเอ้ยว่าเป็นไข่นะเป็นไหนทำเฮียนเด้อเจ้าขอบใจเพินเน่ขอบใจเจ้าอุปกรณ์่ดีมีแฮียเด้อมุขคำนำชื่อชกมาให้ได้ตั้งใจทำเฮียนเด้อเพป็นซอยเ่็นชงเสริมกันเลยทำเฮียนและก้าวหน้าจบมอจีเป็นได้ก็บหายดื่มหอมมอเจ็ด อมันได้พอเป็นผู้ช่งเชิมจกโยูกได้เงินพอแหละเป็นผู้เบ่งผู้แยกเป็นผู้ชอยผู้เบ่งจบเฮียนไปีได้ก็สาธุบุญคุณกระเพินบริลึกได้ถววนไม่ได้ได้ลูกเนี่ยชอบบวมาหามบ่ได้ก็อุ้ดทนไปใครอยู่หรือว่าคุณเมย์นี่ฮะพากันใครอยู่หรือว่า เอเอแล้วในอยู่ในกินเลยค่ะเออในกินก็กินใบแกงหน่อไม้ตั้มฮุงและลูกเหยาะฉ่างตั้มฮุงเหมือนน,น,นี่มีก็โนม้ยนอยกันเ้ยนะขจิฉือ,อาหารหลายตัวก็ขาดขาดคืนๆเนี่นนยว่าหลายเงินก็อยู่น้ำอันนี้เบิร์ตบัตรมีได้เงินคายงัวบาทเบิดเกี้ยงอหอยก็ชอบอจะได้ไ <ป S 2> เคลื่อนให้หลูกมาล้านเออแม่นเมนเออเคื่อนตัวนี้ก็เสียวเพริบเลยเด้เก็ีได้ยนะจ๊ะอโพโภคพูนตกผ่านลง ปบเขาก็ปบมาอยู่เพื่อดินพี่ใครยู่มีบุญรวยรวยอือชู้ชู้อันนี้ยเหตุนาที่องไปของมันเนาะเอออ่ามาตั้งมุกตั้งใจเฮียนเห็นได้พื่อชีห้างเงินได้กีดหนึ่งแชนหนึ่งคืนไปกำถูกกงพอให้ให้คุดบุญคุณตัวนั่นแหละเป็นคนดีเลอตั้งใจเฮียนเป็นคนดีเลยเป็นยังกายชู้ กำลังขึ้นอยู่ว่าเงินตัวอีแม่ผานมาเติมน้ำมันกับจีบัดแล้วพอดีตื้ชินเอามาให้พอดีแดงเงินเตืมนนประหยัดและเห็ดยังกะจะใส่พุ่มเพื่อยแชนุชทนเอาถูกมาผ่านมาเพรแห้งมีคนช่วยเอานั้นดีแล้วเออคิดที่ไม้ถาวรเสรแล้วต้องผ่ามาอ่ะเป็นได้ก็ให้ได้เป็นหนังสือคือบ้านคือเมืองบ่อนหมุดตัวหมุดตม หมอโคตุนน้ำบบบอุ้ยนางเอ้ยเหมือนหนึ่งคนเขียนไปคนฉันไม่นอนน้ำจ้าเดืออ่านกับไม่ได้เนาะหมอพูนหายกันแก้ไปอ่านออเขียนได้ก็ดี<อ>แล้วไปใช้กัจจังหุจักว่าเพิ่นก็ว,ว่าเพิ่นได้ทางนั้น,นทางนี้ชมวาม่าเลี้ยวใช่เลี้ยวขรัวเขากัจจังหุจักไปน้ำหม้วเะ็รได้หมอพาไปไปแล้วก็ออกน้ำมันเฉยหมอหม้อยังเหลือหมอซีบ่ ม่ชีป <there> <song> ีน <those br> uh <blade> ี้ม่ซมมมาบด้ได้กูม่ปีกายม2ปีกายนี่นะเอาประมาณนี้เด้อมเด้อเฮาก็อบใจทมือเวียเจ้าอ่าลูกขอให้อยู่ดีมีแงเด้อลูกเด้อเด้อสาธุอสิเจ้าก็คือกันเด้อมันออาเฮ็ดหน้าที่ของไปของมันไปเนาะสู้อสตั้งใจเียนจ้าสุขภาพแข็งแงแม่จ้าสาธุเด้อๆ สบายดีดสบายดีอ่าไปจับกันได้บันทิเดอเจ้าสียเด็ดเง็มยำเล่งกำลังงามาเฮียนกะที่ได้อยู่ได้พี่น้องไงดีใจน้ำเพลินเนะาะห้องน้ำกะบ่อแล้วฝ้าอย่างเมื่อเนี่ยพี่น้องเพราะว่ายัน ยันโมนี่หา่างโมนี่เราก็อยากนอนละหอนมองเราเลยอ,อ่ะถึงมือผู้โชคดีเดียบร้อยนาะ,อ,ะอ่าอาิลโขอโตเรียว,ว,ว่าอิดคลิปอยู่นี่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเลยอ่าตัวชิดกะ <c oughs> ขอขอบุญขอบคุณไปอทางไอหักอยู่ทางฝั่งไทยเอ้อาที่โบลืมและกับโบป้าโบทิมที่สนับสนุนให้น้องเพิ่นได้เฮียนได้ทุสิตกาสิพยายามาจบช้อมเบิง่งว่าน้องเพิ่นเป็นคนที่ตั้งใจทำเฮียนบบเนาะเป็นคนดีบบแต่ถ้าหากว่า บอดเฮียนหรือว่าบอดตั้งใจเฮียนหรือว่าสำเล็จเกเรเท่ยวเมาไม่ยังบุพังคว่ำกาสิแจ้งบอกได้คือตัวเชิดบลอนด์ช่วยแต่คนที่อยากตั้งใจอยากได้อยากมีเนาะแล้วเอาช่วยไน้องเนาะแต่ก็ขอบใจทางพี่ออดนำเนาะทางไอหักที่อยู่เมกาก็เลยจะช่วยจะได้มอบแต่ดินเพื่อเรียบร้อยเด้อเนาะ กันชิบมานนี่พี่น้องตัวชิดกระไดขอโตับก่อนคขอทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีเฮงสุขภาพแข็งแรงบุญนักษาทเทวดาคุ้มครองเด้ยพี่น้องไปก่อนพี่น้องเนาะสบายดีทุกท่านทุกคน